กูถ่ายอยู่แล้ว นี่คือคลิปที่พวกมึงเนรคุณแม่ เข้าใจอยู่บ่ ที่กูถ่ายนี่เพราะว่าพวกมึงเนรคุณแม่ ใหญ่เขาไม่ให้อยู่แล้ว เข้าใจไหม
กูไปพวกมึงอยู่แล้ว
เออ รู้จักละอายชาวบ้านเขาเบิ่ง กูถ่ายอยู่แล้ว นี่คือคลิปที่พวกมึงเนรคุณแม่ เข้าใจอยู่บ่ ที่กูถ่ายนี่เพราะว่าพวกมึงเนรคุณแม่ มึงทะเลาะกับแม่จักครั้งแล้ว มึงทะเลาะกับแม่จักครั้งแล้ว
มึงบ่เกี่ยวเลย มึงบ่เกี่ยว
มึงเว้าไปโลด มึงเว้าไปโลด ถ้ามึงเนรคุณแม่น่ะ มึงเว้าไปโลด
กูมีสิทธิ์
เออ มึงด่าไปโลด ดูหมิ่นซึ่งหน้าอีก บักควายอะ
มึงอะ มึงขับรถลูกกูอะ กูจะแจ้งความจับมึงด้วย
อ้าว กูไม่เอายังไงหรอก มึงเป็นหลาน มึงไม่เกี่ยว พวกมึงไม่เกี่ยว กูจะคุยกับน้องกูนี่ เอาเป็นเรื่องของแม่กับลูกเขา พวกมึงไม่เกี่ยว พวกมึงไม่เกี่ยวหรอก
คุยกัน แล้วมันเกี่ยวอะไร
อ้าว ก็เกี่ยวดิ แม่กูอะ แม่กูน้องสาวกูอะ เออ เออ
นั่นล่ะ มึงไปคุยกัน พี่น้องมึงคุยกัน
พวกมึงน่ะมาอาศัยเขาอยู่ พวกมึงมากำแหงใส่เขาไง
หมาไม่กัดกูก่อน กูไม่ทำหรอก
ใครจะไปกัดเล่า ถ้ากูไม่โทรมาบอกมาหาแม่ใหญ่ กูไม่รู้เรื่องเลย พวกมึงทะเลาะกับแม่ใหญ่เนี่ย เห็นว่าแกอยู่คนเดียวใช่ไหม รุมแกน่ะ
ถ้าไม่มีหมายมา มึงไม่ไป มึงว่างี้ใช่ไหม
โวยวายพวกมึงตอนไหน
โอเค เรื่องที่สอง
เคลียร์แล้วไม่ใช่เหรอ
เคลียร์แล้ว สอง อันนี้อีก
เอ้า
มีแต่มึงแหละที่บ่ฮู้เรื่อง มึงมันโง่
กูโง่แต่กูอยู่ข้างแม่เว้ย กูบ่ทิ้งแม่
มึงบ่ทิ้งแม่แล้ว
เออ
แม่ด่า
เออ
เออ มึงบ่ต้องปากบอกก๊อบกูไปศาล พวกมึงอะ เนรคุณกู กูมีสิทธิ์ไล่ออกทั้งหมดได้เลย
เถียงตรงไหนวะเนรคุณ
ฮะ นั่นล่ะเนี่ย มึงเนรคุณไหมที่มึงเถียงกับกูแสดๆ มึงเนรคุณไหมที่มึงเถียงกู มึงเนรคุณไหม มึงเถียงกู ถ้าลูกเนรคุณแม่เอาขึ้นได้
เขาจะไล่พวกมึงออกทั้งหมดนั่นละ พวกมึงบ่ไป สน. ซื่อๆ เมื่อเช้าเนี่ย คันมึงไปกันน่ะ ตำรวจเขาเป็นคนสั่งให้มาเอากุญแจล็อก แล้วก็ให้คุยกัน ถ้าบ่คุยกันบ่จบก็ไป สน. นำกันเลย ไปตกลงกันอยู่ สน. มันไม่มีใครทำอะไรหรอก อยู่แต่พวกมึงอะแหละห้าวๆ กันอยู่เนี่ย
เขาไม่ทำอะไรหรอก
เขาไม่ทำอะไรหรอก
เขาไปคุยกัน
อย่าคิดว่ามีหมู่มากเราจะมาห้าวกับแม่ใหญ่ อันนี้แม่กู
นั่นแหละ
ไปทิ้งก็กลับไปอยู่โน่น ไม่ต้องมาก่อปัญหาที่นี่ ตอนนี้แม่ใหญ่เขาไม่ให้อยู่แล้ว เข้าใจไหม
กูไม่ให้มึงอยู่แล้ว
เออ รู้จักละอายชาวบ้านเขาเบิ่ง เจ้าของบ้านเขาไม่ให้อยู่แล้ว
กูไม่ให้มึงอยู่แล้วบักก๊อบ
เออ เนี่ยถามแม่ใหญ่ดู แม่ใหญ่บอกไม่ให้อยู่แล้ว เข้าใจไหม
คนไม่ให้มึงอยู่นะไอ้ก๊อบ กูเป็นคนไม่ให้มึงอยู่นะ
เออ
มันบ้านของกูนะไอ้ก๊อบ มันบ้านของกู ไม่ใช่ของมึงนะ
เอาแม่เข้าบ้านเลย แม่เข้าบ้านเลย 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 แม่เข้าบ้าน เข้าบ้านเลย คันมันกล้าเข้ามา มา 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 เข้าบ้านเลย คันมันกล้าเข้ามา มา
เข้ามา